สวัสดี FC นุชโกทุกท่านเด้อจ้าเมื่อนี้นะคะนุช ได้มาถ่ายคลิปวิดีโออยู่อ่างห้วยสะทดเนาะค่ะเนาะ จะพา FC ทุกท่านเด้อจ้า มารับชมยกยอยกสะดุ้งอยู่อ่างห้วยสะทดค่ะอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า พุ่นละค่ะเป้าหมายเฮาอยู่หม่องอันเพิ่นหว่านแหเนาะจ้ากับ ยกสะดุ้งจ้า โอ้ ผู้นางนะ สัญญาให้หม่องแล้วบ่ค่ะ ปาดปาดปาด
เมื่อถิ่มผีก่อน
ฮะ เมื่อทิมพี โอ้ ปาดจังไหนพี่น้องแน่ คุณน่ะ โอ้ น้ำมันไหลเนาะจ้ะมันเล่นป่ามันเลยทวน ปาดจังไหนค่ะ FC ประมาณจักโลล่ะค่ะนี่
8-9 โลเนาะ
8-9 โล สุดยอดเลยจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อถิ่มผีก่อนมื้อนี้ อ่ะโชคดีค่ะ เอาไปขายทางไหนล่ะค่ะนี่ เอ้าในกระสอบก็มีบ่ใหญ่ มาโดนแล้วบ่ค่ะ
ก็บ่โดน
โอ้ยยังไงพี่น้อง ปาด โอเคขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยจ้ะ กี่ตมหลายน้องนะ พี่โกกำลังมาจ้ะ บรรยากาศดีดีค่ะนะ ห้วยผึ้งเมืองสามอ่างเด้อค่ะนี่ มาแล้วมาแล้ว ขี่รถเข้ามาเลยจ้ะหลังจากสำรวจเส้นทางแล้วน่าจะเข้ามาได้ โอ้น้ำไหล วันนี้ขออนุญาตปล่อยคลิปยาวๆเด้อนี่ ยายงอกยังบ่เห็นอยู่เด้ ยกยอยกสะดุ้ง หวานแหจ้ะ ดักเอาปลาอยู่อ่างห้วยสะโทษค่ะรุ่นน้ำกันค่ะ ได้บ่น้อ มันมานสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ทางพี่กะวานค่ะ
เนี่ยมันบอกมันลมครับ
ยองเอาอยู่หมองนี่ละจ้ะเพิ่นว่าปลาขึ้นอยู่หมองนี่ค่ะ
โอ้
โอ้ย รุ่นทั้งนี้ค่ะ ได้ตัวหนึ่งค่ะโอ้ได้สองอยู่ค่ะสองแต้มจ้ะ นานนั่นตัวนั่นตัวนั่นตัว
น้ำซ้ำนี่ละปีกายปีนึงเลย
อ่ะถือไปก่อน
น้ำซ้ำนี่พอดี พอดีตึกกระดุงดีตึกแฮดีซ้ำ
แยกขึ้นฟังโหลด
ว่าแบบนี้ซูมปะ
ฮะ
ซูมมาปะ
จักแล้ว พักกินน้ำก่อนพี่น้อง
ป่าลงดีเด้อ
พอร้องไปยังว่าตอนมาคอยมาน่ะมันเต้น
อะไรลงมาอะไรลงมา <laughs>
ลงมาไหลลงมา อย่าอายกล้องนะลูก
พากันเข่ากล้องพากันเข่ากล้องผู้น่ะโอ้ยบ่ได้
อายทำไม
<laughs>
แมนปากหาโลดเนาะ
งานโอ้ย เพิ่นคือร้อยงามแถโดดดงเลย
ยายสอนอันบ่แม่น
ลมแห้ง
รุ่นบ้านแหล่มเนาะ ขามันลมลง
ดีก็มอง
ได้บ่ใหญ่ หนึ่งแต้มบ่ค่ะนะ
ขาล่มปลาล่มเลย
โอ้ เอาอวยมาพี่ก่อนอวยมาหาเพิ่นก่อนจ้า
เลิกได้มันลมเด้อ
ตัดดวงไปเลย
บ่ได้จ้ะ
สอง
นั่น สองแต้มได้จ้ะ ได้สองแต้มได้สองแต้ม
เจ้า จังสิได้ตาเฮ้ยขึ้นมาเทิง ได้ทำได้ก็เอาแล้วลุงไปเข่ากระดุงไปกับไปตัว
แต่ว่าขางนี้แก้นกว่าขางนั้น
รุ่นแหดังนี่ค่ะ
ขางนี้แก้นกว่าที่ขางนี้ ขางนั้นล่มอยู่ที่ขางนี้
น้ำมันเอากระลงหัวได้ลุงอันนี้ น้ำมันแห้งกระแดงมาโดนตืด น้ำมันกับพาน
ได้บ่ได้บ่รุ่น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 
นี่ที่แบบนี้
โอ้ หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม
แต้มมาแบบนี้
หมานอยู่ได้เทื่อละแต้มสองแต้มสามแต้มอยู่นี่
โอ้ไม่ใช่
วาด ใช่ค่ะ ปูนใหญ่อยู่จ้ะ
ฮะ
<laughs> ชื่อนุชโก้ชาแนลจ้า YouTube นุชโก้ชาแนล อันแม่นอัน Facebook อะนุชโก้ชาแนลแฟนเพจด้วยค่ะ Facebook กับ YouTube ของแล้วของแล้ว <laughs> ฝากพ่อใหญ่ติดตามรับชมเจ้าของในเด้อ มื้อวานพากันไปถ่ายคลิปอันจุดบั้งไฟอยู่อาจสามารถ มื้อวานกับมื้อก่อน
ขึ้นครับบ่
บั้งไฟขึ้นใหญ่435 วินาที เมื่อวานนี่
ข้อยก็ซี่คือกันนี่ ซี่เส้นคือกัน
บ่นึง
รุ่นดังนี่จะนานดงตรงออกเลยค่ะ นั่นได้แล้วพี่น้องโตบักใหญ่เลยค่ะ แม่ไข่พร้อม
แม่ไข่อึ้งลึงเลยบัดนี้ได้บ่บ่ทันเข่าด่างมันว่าได้เด้อซั่น
นั่นตัวนั่นตัว
<laughs> อยู่กระดุงด้วยนั่น
<laughs> จับมันมันจับมันมัน
แกนนี่
ได้แล้วค่ะ
นั่นนี่แกนนี่หัน
เดี๋ยวเริ่มคากระดุงแล้ว
นั่นนี่แกนหัน
ได้แล้วหนึ่งแต้มค่ะท่านผู้ชม
ซึ่งที่บ่ได้มันเป็นเลือดไหลถึง
รุ่นอีกรอบจ้า
โดนจังสิได้อีกปลาอัน
ซึ่งในว่านมัน เนี่ยไม่ถือเลย เอาถอยมาเลย
บ้านลงมาอีกลุง ลงสุด
กำแพงกันไว้มันยังในบ้านไร้หมอง
อุ้ยโดดเขาสะดุ้งเจ้าแล้ว
ได้ทันบ่
เขาได้บ่
ทันบ่
ปีนเผาออกแล้ว
บ่ทัน โอ้ทัน
นั่นได้อยู่ค่ะ
โดดไปปานนั่นตื้อ
ได้อยู่ได้อยู่โดดเข่าปานนั่น
โดดใส่เลย ปลาขึ้น ปลาขึ้นหรือเปล่าโอ้ยมาคาอันนี้เด้
ค่าหลักของเจ้าไหม
คาตะลักอันนี้
นั่นล่ะ
ลักมันยาวโพด
เธอละแต้มไปค่ะ
เต้นขึ้นมาบ่
แม่นเพิ่นเต้นโดดขามเขาสะดุ้งเลยเมื่อกี้นี่
นะ
มันตำด่าง แต่ว่าแม่ไข่เด้ล่ะลุงว่าตำด่างบัด ปลาไข่อยู่
ฟาดโอ้ขี่ฟู
ลมกับลมเนี่ย
อันขี่ต้มฟาดปัวเลยค่ะ ฟาดกล้อง <laughs> โอเค ตื่นเบิดจ้ะ
มันเป็นกับถอยลงมันแง่
นั่นได้อีกแล้วพี่น้องข้างนอกข้างในข้างในสะดุ้ง คักคักคัก
โอ้
อย่าจุดบ่
หัวเสียบ
แม่ไข่เลยค่ะนี่ เอาเพิ่นก็เป็นเลือดเนาะ
จักปลาเป็นเลือดแม่ก็บ่จักคือกันยังว่าบ่เข้าใจ
ถึกแหบ่นี่เนาะ
ถือแหถือหยังปล่อยมาคือ
ย่านแม่นอยู่เพิ่นดิ้นออกจากแหเนาะ
แม่นถือแห โอ้โหลด ค่าอันนี้อันเดียวเด้อ
โอ้ยทางพุ่นแหแม่ใหญ่ นั่นเด้
หัวเสียบนี่เอายากหัวเสียบนี่
บ่แม่น
เต้นขึ้นอยู่แบบย่างวานแห้งบ่ถือ
แม่ใหญ่เลยค่ะ
ลงมาตัวเดียวก็ดองกายดอง
ยกเลยยกเลยเขาสะดุ้งเจ้าแล้ว เงาบ่ได้เลยค่ะ
<laughs> จัดจ้าคือว่าดังที่สามเหรอโยก
นั่น
นั่นตำอีกแล้ว
อุ้ยต่ำอีกแหละเอาแม่เอาแม่เอาแม่ บ่ได้จ้ะ
มิดจีลี
มิดจิลี
ปลาขึ้นอยู่หั่นเต้น โตมาแล้วบ่นึงกูจะไปห้างมึงเหรอห้างมันลบกูบ่ไปเลย
เพิ่นว่าเขาแหด่างพุ่นแล้วค่ะ
ย่างไปย่างมาหมู่บ้านแฮก็ยังมีอยู่เลย
นั่นนั่น
ลงเข้า
นั่นได้โตหนึ่งค่ะ
คือกี่เบย้
โอ ยตัวใหญ่ตัวละเนาะ
เรียน
พุ่นน่ะค่ะ
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้ใส่แง่งตัวนี้
สะแงงก็ได้ นี่แหละโอ้ยเต้นเขาแล้ว เว้ยเพิ่น
เต้นออกพอดีตำอันทาง
เจ้าต้องไปฝึกเต้นใหม่เด้อนี่
ถึงมากันใส่ปั๊บเลย
เต้นต่ำนี่ <laughs> เออ
เอาอันนั้น
แม่น แลนต่ำเพิ่นวินสันแล้วโอ้ยเอาแม่เอาแม่ไปอีกแล้ว
ไม่เลยมันขางนี่เฮ้ยเทียนหยัง
จับขาจับขานี่จับขากล้วย
โอ้แล้วข้าวตัวนั่นอยู่
จับขากล้วยหัวขาสะดุ้งสิหักนั่นห่วย
โอ้ดีดออกซะเนาะ
นั่นละออกโลด
โอ้แม่
นั่นแล้ว
เอออวยอวยอวย เจ้าได้ทำเลทองได้เอ่ยนี่ ยินบ่
เกือบแล้ว
เสร็จล่ะ
พูด ตัวใดตัวใดใหญ่ตัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้มึงนี่ถ้าเราทำเลท้องเลยได้นี่ แนวมันแลนต่ำเนาะ ร้อยต่ำแล้วก็มาสะดุ้ง
แม่นแต่มันอ่อนช่วงมันลง
แม่น
มา
ว้าบ
ขึ้นจักมันลงปลาเลยเพิ่งผัวกับเพิ่งเลย
แม่น โอ้ยเข่าแล้วเอาแม่เอาแม่ นั่นโอ้ยสองตัวตัวเดียวบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ค่ะ โอ้มองนี่ทำเลท้องเราตัวนี้
เป็นไงล่ะละปี แล้วนี้จากหน้าบ้านแล้ว
รุ่นจังหวะนี้ค่ะพี่น้อง
ที่จะรอเอาขาเนี่ยบ่นึง มาเมียงไกลคือซั่น
อยู่แถวนี้เด้ป่ะ อ๋อ ว้านพวงปุ่นก็ได้ค่ะทางปุ่นก็ได้
ผัวกับเพื่อนน่ะแล้วโทษผัวลงมา
ปุ่นค่ะ
ให้เรามาอันเอารถให้สร้างบ้านดงเอา ลงมาเบิ่งรถ
ทำเลทองทำเลทอง
ขับไปได้ก็มันซิมมันซิมอยู่
รุ่นด่างนี่จ้ะ
เออให้เขาลงมาปลาให้หอดที่แล้วมันสูงขึ้นไปบ่ได้ดอก มันเตะขาดปานเลย
โดดแล้ว
ปลาบ่อน
บ่อยากยังหามาเลย
ได้ป่ะอีพอ
แม่ตายก็เหี่ยอยู่หนัง
ไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง
ตะคือกับลงไปหมองเจ้า คือกับลุงเก่า
ถ่ายคลิปโดนแล้วเนาะจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นุชโก้มาตลอดนะคะ จึงพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไปลงมาพี่ก็ ยางเทิง ลงมาก็ยางใกล้